สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มจะมารีวิวของในเซเว่นกันอีกแล้วนะคะ เป็นตัวนี้นะ Smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Cream นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ แล้วก็มีกลูตาอะบูตินคอลลาเจนด้วยนะคะ ช่วยบำรุงผิวเนาะ
ผิวใสเรียบเนียนทันทีที่ทานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหยดน้ำปกปิดพร้อมบำรุงเขาว่าอย่างนั้นนะ
ขนาด สิบ กรัมนะคะ มีขายในเซเว่นราคาซองละ สามสิบเก้า บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมของเขากันดีกว่านะคะ เนื้อครีมของเขาเหมือนจะไม่มีกลิ่นอะไรนะคะ สีขาวๆอมชมพูชมพูนะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะแตกตัวนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นน้ำมากนะ จะรู้สึกว่าแค่เนื้อบางลงนะคะ รู้สึกว่าเนื้อ บี บีซี ซี ของเขาเนี่ยซึมเข้าไปในผิวเลยนะคะ แลดูเป็นธรรมชาติดีนะ แต่ว่าเราคิดว่าเขาน่าจะไม่ปกปิดอะไรนะคะ แต่ว่าช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นมาเนาะ อันนี้ข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ข้างนี้ก็จะดูใสขึ้นมานะคะ เดี๋ยวผมจะทา บี บีซี ซี ให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ผมก็ทา บี บีซี ซี เสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าสีของเขาสว่างมากทุกคน
สว่างกว่าสีผิวเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เห็นรางเทามาไกลๆเลยนะคะ
รู้สึกว่าเขาช่วยปรับสีผิวแล้วก็ปรับปรับผิวให้ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องการปกปิดนะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับใช้ทาเป็นเบสมากกว่าเนาะ ตอนนี้บุ๋มก็ทาทั่วหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า บี บีซี ซี ของเขาเนี่ยเริ่มจะเซตตัวแล้วก็สี drop ลงมานิดนึงนะคะ ไม่ได้ขาววอกเหมือนเมื่อกี้นะ นี่นะคะ ก็จะดูเป็นผิวขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ขาววอกมากนะคะ
เออ น่าจะรอดอยู่นะ น่าจะรอดอยู่
เดี๋ยวบุ๋มไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมาดูผิวกันนะคะ ค่ะตอนนี้บุ๋มก็ทา บี บีซี ซี แล้วก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวของเราก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าพอเราปล่อยเขาเซตตัวแล้วก็ลง makeup อย่างอื่นตามไปผิวก็ออกมาเป็นธรรมชาติดีนะคะ ไม่ดูเทาไม่ดูลอยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะได้ผิวที่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ รู้สึกว่าสีผิวสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนขึ้นเนาะ เขาจะไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีปัญหาผิวเยอะๆเนี่ย หลังจากที่ใช้ตัวนี้ก็อาจจะต้องบิวด้วยคอนซีลเลอร์เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ แต่สำหรับน้องๆที่แบบว่ามีผิวที่ใสนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากแบบว่าอยากหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กันแดดด้วยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ผิวออกมาประมาณนี้นะคะ ชิง ค่ะตอนนี้ก็ผ่านมา ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ ซึ่งผิวของเราก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่มีอาการคราบเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่อยู่แค่อย่างเดียวคือเขาไม่ได้แบบว่าปกปิดอะไรนะคะ ผมว่าตัวนี้โอเคอยู่นะ โดยเฉพาะแบบว่าเพื่อนๆน้องๆที่แบบไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากนะคะ ก็แบบแค่ทาตัวนี้เพื่อที่จะปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอแล้วก็ดูขาวขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ คือราคาไม่แพงเลยนะคะ ซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเนาะ อยู่ในหมวดหมู่ถูกและดีได้เลยนะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ผมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย